เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ประหยัดน้ำมันใช้งานได้ทุกวัน รถสวยๆ คันนี้นะคะ Toyota CHR ค่ะ เป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะ ที่กระทัดรัดโฉบเฉี่ยว เหมาะกับทุกเพศทุกวัย แล้วก็มีโลโก้สีฟ้าแสดงความเป็นไฮบริดของเขา ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED พร้อมสปอตไลท์ ตัวสีรถถือว่าสวยงามมากเป็นสีขาวมุก สีเต็มเลย รับประกันตัวถังเลยว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม และเลขกิโลแท้แน่นอน ตัวนี้ให้ล้อแม็กมา 17 นิ้วนะคะ ใส่แม็กมาใหม่เป็นสีดำค่ะ ยางสวยสภาพพร้อมใช้เลย ด้านท้ายกว้างขวางอยู่ค่ะ แถมมีที่บังสายตาให้ด้วย เก็บของมีค่าได้ รถคันนี้จะเหมาะมากเลยนะคะสำหรับคนที่ใช้รถทุกวัน เพราะว่ารถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากค่ะ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะสำหรับด้านคนขับก็จะมีตัวดันหลังให้นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนขับ พวงมาลัยก็คือจะหุ้มด้วยหนัง แล้วก็พร้อม multifunction cruise control แล้วก็จะมีตัวล็อกเลนด้วย แล้วก็จะมีตัวช่วยระบบเบรกอัตโนมัติ ช่วยเตือนออกนอกเลน แล้วก็จะมีตัวช่วยหน่วงพวงมาลัยในการขับขี่ด้วยสำหรับรถคันนี้วิ่งมาแล้วโดยประมาณ 91,515 กิโลเมตร ตัวนี้จะมีจอ Navigator ให้ค่ะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ มีระบบโหมด EV ให้ด้วย เบรกไฟฟ้านะคะ ห้องเครื่องสะอาด คันนี้เครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรนะคะ มอเตอร์ไฟฟ้า เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด วันนี้เราขอนำเสนอราคาอยู่แค่ 548,000 บาท เริ่มต้นผ่อนแค่ 9,000 นิด ๆ ค่ะ ได้ดอกเบี้ยอัตราพิเศษด้วยนะคะสำหรับลูกค้าเครดิต AA ค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจเรียนเชิญที่ KB Auto ได้นะคะ อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกกรุงเทพค่ะ